หยิบกินฟรี
อ่า
แล้วคุณทำไมหยิบเข้ามาเยอะแยะเขาให้กินฟรีอ่ะเอาไปคืนก่อน
เอาก็ไม่ใช่เขาก็มันมีแค่นี้
ตะกะตะกามมากกินแล้วจนลิปสติกติด
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
ครับเพื่อนๆครับ
The night's young
เรายังอยู่ในตัวเมือง น่านฮะ
and it's just begun
ไหว้พระเสร็จแล้ว
as she puts her hand in
ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวะ
ขอพรพระ
ไปสวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC นะคะ
พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาให้เลี้ยวตรงนี้เหรอมันเข้าได้
นะ
หามันเป็นร้านกาแฟ เขาเป็นร้านกาแฟที่อยู่
ริมน้ำ
ริมแม่น้ำน่านฮะ เรามาที่นี่ฮะ เฮือนริมน่าน
วันอาทิตย์จอดรถอยู่ เป็นสวนนะ
มีกาแฟข้าวซอย เข้ามาหาที่จอด
เดี๋ยวเรานั่งเนี้ยคุณเงียบดี
นู่นเข้าไปด้านในจอดรถเพราะบรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีเห็นไหมบอก
นี่แม่น้ำน่านอยู่ตรงนี้
มีบ้านพักด้วยนะ ที่จอดรถ เมืองริมน่าน อ๋อ มีบ้านพักด้วยนะคุณเป็น
ใช่ บรรยากาศดี
บรรยากาศ
แต่หาที่จอดรถก่อนรู้สึกเขาจอดเต็มแล้วเลย
เราจอดทุ่งไปตรงนี้ได้ไหม
นะพุ่งเข้าไปตรงเข้าไปไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้แต่จอดรถให้ดีๆก่อนนะครับเพื่อนๆ
อย่าง
ไปครับ ใช่เขามีที่พัก บรรยากาศดี
อย่างนี้คือ
นี่ผักกินได้นะ
ผักกินได้โอ้ยงามงาม
ใช่ สวยด้วย ผักกินได้
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
โอ้ย เป็นลวกกิน
นี่ก็เป็นบ้านพักเหมือนกันนะ
เป็นบ้านพักบ้านพัก ที่จอดตรงนี้ยังได้เลยคุณเนี่ย
เขาเอาไว้ให้ คนมาพักจอด
มาจอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ก็ได้
นู่นคือแม่น้ำน่านอยู่ตรงข้างนอกนู่นนะ แม่น้ำน่าน เรานั่งหาที่นั่งในสวนกัน สบายสบาย
ไหนนั่งตรงนี้หรือตรงนี้สบาย คุณนั่งตรงไหน
เครื่องดื่มไงโดทานอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คุณสั่งอะไรข้าวซอยอะไร
ผมไม่ทานข้าวซอยทานด้วยกันนั่นแหละ นี่
เอ้ยไม่ใช่โซดามะนาว
ใช่
โซดามะนาวแดงไม่มีในรายการแดงขอเป็นสายเอชามะนาวนะคะ
โดโดดีใจแล้ว มี
แล้วก็ครัวซอง
กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ให้พี่โดโด ชำระเงินเลยครับ
ค่ะสักครู่นะ
คุณน้าแดง
หน้าแดงค่ะ
ดีใจที่พออธิบายให้ฟังว่าเราขอบันทึกเพราะว่ามีโดโด้เป็นออทิสติก
ค่ะ
ทางนี้ก็เข้าใจ <laughs> ฮะฮะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่คะข้าวต้มไป
ครับ
ข้าวโพดต้มทานได้ใช่ไหม
ทานได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวชำระเงินก่อนครับ
ได้เลยค่ะ
บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ เฮือนดารุณี เหมือนกับเป็นบ้านเก่าแก่ที่เจ้าของเปิดบ้าน แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าเพิ่งเปิด ไม่เท่าไหร่เอง แต่ว่าได้จัดสวนจัดอะไรได้เป็นอย่างดีฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วบางสิ่งบางอย่างเช่นน้ำเปล่าเนี่ยก็บอกบริการตัวเองได้เลยนี่ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้มีพนักงาน อะไรแล้วก็ถูกมาก คุณตั๊กทายซิที่เราสั่งไปทั้งหมดอะเท่าไหร่ ทายซิ ทาย ที่เราสั่งไปทั้งหมด
300 กว่าบาท
นี่กินฟรีด้วยใช่ไหมนะ
300
ถ้า300กว่าบาทคุณว่าถูกหรือแพง
ถูก
ว่าถูกแล้วเนาะอ่ะดู
โอ้260 บาท
ใช่
แล้วก็มีเมนูที่เสริมคือข้าวโพดต้ม
หยิบกินฟรี
อ่า
แล้วคุณทำไมหยิบเข้ามาเยอะแยะเขาให้กินฟรีอ่ะเอาไปคืนก่อน
เอาก็ไม่ใช่เขาก็มันมีแค่นี้
ตะกะตะกามมากกินแต่จนลิปสติกติด
อืม
คุณ ที่ยืนคุยน่ะ เขามีน้อง เหมือนโดโด้
อืม
อ่านได้ทาน
คุยกันอายุ30แล้ว
อืม
ไม่ทำถือ
บอกเหมือนโดโด้เลยเมื่อกี้คุยกันก็บอกว่า
อืม
ดียินดีดีใจ
ไม่ใช่ อืม
นี่ครับ
เก่ง
อืม
เย็นสบายนะคุณเนาะแล้วเขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้อะต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลยอะ
แม่ชอบ อืม แม่ชอบกินข้าวโพด
บรรยากาศดีมากฮะให้เพื่อนๆดู
บรรยากาศดี มาเลยค่ะเงียบเลยนะ
ใช่
ไม่มีรถ
ก็ปักหมุดฮะปักหมุดว่า
อืม
เฮือนริมน่าน
เงินริมน่าน
เฮือนริมน่าน
อืม
แม่น้ำน่านก็มีค่ะ
นั่น
ใช่ฮะบรรยากาศดีลมพัดยิ่งตอนนี้หน้าหนาวเนี่ยตอนนี้
อืม
แดดเปรี้ยงเลยแต่ว่าเย็นสบายครับที่จอด
อ่ะ
ข้าวโพดอ่อนนะชอบ
รถก็ขับเข้าไป ใช่
บอลบอลเรือเนาะอืม
แต่ก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็มี น้ำเงี้ยวมีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ
อืม อืม โอ้สามข้าวซอยเอง
ใช่ใช่สปาเกตตี้
อืม ไม่แพงนะ
ตักแกะให้ทานหน่อย
แล้ว
ลองแกะเป็นลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
ลองแกะเป็นเม็ด
ข้าวโพดอ่อน
อืม
เม็ดสองเม็ดให้พี่โดชิมสิ
ไม่เอาแกะแล้วอืม
ไม่เอาเหรอ
พี่โดชอบกินข้าวโพด
โดอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เหลือง
ข้าวอะไร
อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว
อันนี้อะไร
อันนั้
อันนี้ข้าวโพด
น คน
ข้าวโพดกินเป็นไหมโดกินเป็นไหม
อ่ะ เออครับ
กินไหม
ฮะ
ไม่เป็นครับ
ฮะหนูจะหมุน
โดยกินค่ะข้าวโพดเม็ดเหลืองๆเป็น
นู่นมาแล้วข้าวซอยมาแล้ว
เออพาไป
เจอของชอบพอดีฮะชอบทานข้าวโพด
อืม
<laughs> แต่คนนี้ทานไม่เป็น
อืม
เหรอ
สวัสดีค่ะ
โดสวัสดีครับก่อน
ข้าวซอย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกข้าวซอย
ข้าวซอยไก่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มาแล้วฟิวโดได้ทานแล้วอาคูตักดูหน่อยข้าวซอยไก่
เห็นไหม
ร้องจะกินมาตั้งแต่พิษณุโลกทานเลยอาคุณแม่ปรุงให้หน่อย
โด น่ากลัวอืม
เสิร์ฟมาอย่างแบบ ถ้วยเท่าไหร่นะดูในบิลดิเนี่ย
อื
หรูหราอลังการอย่างเงี้ย
ม
ข้าวซอยไก่ 50 บาท
ตัดตัวนี้เดี๋ยวต่อ
50 บาทเองอะ
อืม
นี่ถ้าบรรยากาศเหมือนกับอยู
ฉีด่
ใน โรงแรมหรูๆเลยเนาะ
อืม
ผ่านนะกับเรื่องราว
อย่างนี้คิด50 บาทถ้าเป็นไปแค่นี้ คือ
ผ่านนะ
ต้องมี 70-80อ่ะโอ้แล้วบรรยากาศหรูน้ำเงี้ยวมาแล้วโอ้ยน่าทาน
อันนี้น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยวของครูตั๊กน่าทาน
เดี๋ยวสปาเกตตี้นะคะ
ครับครับ
อ่ะพี่เดอร์กินเลย
อาเฟโร
อืม
เดี๋ยวแม่ทำนี่
ทานเลย
ไป
ทานเลย ครูตั๊กยกไป เฮือนริมน่าน
แอน
อืมเอาไว้กินต่อ หิวข้าว กินตั้งแต่เช้าแหละ
อืมบ้านอืม บ้าน
ถ่ายรูปน้ำเงี้ยวหน่อย อืม
คุณ
จบ
ทำภาพหน้าปกหน่อย
อืม
โดครับ
ครับ
โด
โดหิวแล้ว <chuckles> ฟังไม่อร่อย
โดหิวแล้วกินไป อยากกินมานาน
ถ่ายรูปก่อน
แป๊บนะ
ไม่หาโทรศัพท์
อืม เก่งมาก
ให้ถ่ายรูป เออ ข้าวซอยอันนั้น แต่ลองชิมได้โดยที่ไม่ต้องปรุงนะ
อืม
ไม่ต้องเอาจานออกนี่เอา น่าอร่อยจังเลย
อืมอืม
อร่อยมากเลย สุดยอดเลยเพื่อนๆขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ
อืม
ของชอบของครูตั๊กนั่นเนี่ยมา เฮือนริมน่านนะคะ
อืม
ใช่ อาหารปรุงเองนะเมื่อกี้
เร็ว
จ่ายตังค์อยู่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปปรุงอาหารมาให้เรา แสดงว่าเป็นฝีมือของคนน่าน
ปรุงเองทำเอง
รสชาติคนน่านแท้แท้ แต๊แต๊
แล้วแต่เจ้า เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะอร่อยมาก
อืม
พี่ด้วยแม่ขอพริกให้แม่หน่อย แม่อยากกินพริกอันเนี้ยพริกผัด เอาขายมาก่อนนะ
นะ
โอเค อร่อยมากเลย ถ้ามีส้มตำนะ แซ่บมาก
อืม
เขายังมีเมนูไม่มากเนาะแต่ว่าเน้นกาแฟ
เหรอ
กาแฟ
ใช่
มะนาว ที่
อร่อย
แต่ทานเสร็จแล้วเราต้องเก็บถ้วยชามไปวางตรงนู้นให้เขาด้วยนะ
อืม
นี่ไงจุดวางภาชนะ เศษอาหารก็ใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปวางไว้ มาแล้ว
บัก
โดจะได้กิน
บัก
กะหรี่พับ
กริปั๊บ
มาแล้วครับ นี่สปาเกตตี้เรียกว่าอะไรนะฮะเมนูนี้
เอ้ย โอ้
สปาเกตตี้ไก่
ย
สปาเกตตี้ไก่ครับโดกะหรี่พับ
อืม
ไส้ไก่แล้วก็
กริปั๊บได้ไก่
เดี๋ยวโดรอก่อนนะ
ภาษาเรียกสปาเกตตี้นะ
นะครับเพื่อนๆ หอมแล้วเนี่ย ได้กลิ่นเหมือน
กริปั๊บได้ไก่
น้ำพริกอ่อง เขาคงจะมีความเป็นมะเขือเทศ
อืม อืม
นี่แหละ
อืม
กินสปาเกตตี้มันต้องซ่อมใช่ไหม ต้องประมาณอย่างนี้นะ
อืม สวยทางด้านนั้น
โอ้ วิวดีบรรยากาศดีก็สวยไปหมดแหละ
อืม แต่ฟังเพลงได้
มันไม่ได้เป็นสูตรวิธีกินเลยนะเคยเห็นในหนังเขาทำอย่างนี้ก็เลยทำมั่ง
เป็นเพลง ฟังเพลง ป่ะอืม
เนี่ย ชิม
หอมอ่ะ
หอมอ่ะหอมหอมมะเขือเทศ
ป่ะ
ก็ครับทานเลยลูกทานเลยครับ
ลองอ่ะ อืม
ทานเลยครับ
ลองป่ะนี่
อืม อร่อยมาก คุณตั๊ก
อืมดูท่าทางแบบเขาพิถีพิถันในการทำอาหาร
อืมอร่อย
อืม อืม
อร่อยมาก
อืม
มีความหอมอ่ะ
เอาป่ะ
มีความหอมเหมือน
อืม อืม
นี่เลยอาหารอิตาลีเลยอ่ะ
อืม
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 อืม เก็บเก็บเส้น ลุงลังอยู่ดีกินเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวไปนอนอีก
อืมอร่อยไหม
ไป
อร่อยไหมครับ
เก็บ
เดี๋ยวกินนี่อะไร
แก้ม
มาแล้ว กะหรี่อะไร
หรือปั๊บไก่
อืม จะทานนะ เนี่ยเซอร์ไพรส์มากคุณใครจะเชื่อนะอยู่บนโต๊ะเราทั้งหมดเนี่ยทั้งเบเกอรี่ทั้งเครื่องดื่ม200กว่าบาท
260 บาท
มานั่งในบรรยากาศอย่างเงี้ย
กะหรี่ปั๊บไก่
ครับโอเคครับเดี๋ยวพี่
260 บาท <laughs> แล้วบรรยากาศ โรงแรมแท้ๆเลยเนี่ย ริมแม่น้ำน่านด้วยอ่ะ อืม
บอก
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากเลยเพื่อนๆ
อืม
คุณตักก็จะปรุงอะไร
แล้วอาหารก็รสชาติ อร่อย
ไม่
แถมข้าวโพดให้อีกสี่ฝัก
อืม
เขาต้มเยอะเลย
เรามาที่
อ๋ อ
มา
นี่
เหมือนละนองเลยกว่าเป็นแฟนกัน
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเนาะ เขาเพิ่งเปิด
และอาย
ไม่ใช่เป็นร้านชื่อดัง อืม
นะครับ
อืม
กะหรี่ปั๊บไก่
เอาเลยอยากกินมานานมาที่นี่ โดโด้ได้กินของโปรด
ค่อยๆลูก
<laughs> ยึดเลยสองอัน
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวซื้อกลับบ้านได้ลูกวาง
เดี๋ยวซื้อกลับเดี๋ยวซื้อกลับ เดี๋ยวซื้อกลับวางไว้ก่อนไม่ต้องรีบ
ของชอบ
อืม
กินช้าๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวจะติดคอ
กินแล้วไม่ต้องรีบ
ช้าๆลูก
อืม
อืม ลูกค้าวัยรุ่นก็หรือว่าคุณเนี่ยหิ้ว โน้ตบุ๊กมานั่งทำงานเงียบๆสบายๆเลยเนาะ
อืม
อืม
ร้านกาแฟด้วยเนาะ
ใช่
อืมอืม
มานั่งสงบสงบ
อาหารก็มี5 อย่าง
ร่มเย็น ใช่
อืม อืม
อาหาร มีไม่มาก
อืม
แต่อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะกะหรี่ปั๊บต้องอร่อยแน่นอนเลย เดี๋ยวถามเขาถ้ามีซื้อติดขึ้นรถไปเนาะ
น่าจะมี
อืม
ร้านเขาปิด4 โมงเย็น
ใช่ครับ
อันนี้ก็เรามากินก็ข้าวเที่ยงนะคะ
คือเป็นร้านแบบ ไม่ได้รับอะไร วุ่นวายมากเนาะ นักท่องเที่ยวก็เพิ่งรู้ เนี่ยจอดรถก็ขับค่อยๆขับกันเข้าไป
อืมข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่อร่อยมากเลย
อืม เดี๋ยวพ่อขอชิมหน่อยสิ ขอชิมสิรสชาติ
ของพี่โด้ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนั่นน่ะ
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอร่อย
นี่ผม ขนาด ไม่ค่อยหิวนะ
อืมอืม
อร่อยมากอร่อยมาก
อืมอืม
เป็นหมุดหมาย เรามาเที่ยวเมื่อไหร่เราต้องแวะมาที่นี่เนาะ
พี่ตากำลังจะชิมสปาเกตตี้ไก่
ครูตั๊กชิม แต่เขาน่าจะมีฝีมือในการทำข้าวซอยเนาะ
อืมอืม
อืมอร่อย
เพราะเขามีครบเลยหมูเนื้อไก่
อืมอืม นี่
ข้าวซอยไก่ฉีกก็มี
อืม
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 อร่อยมาก
นี่ อืม อืม
ทานเลยครัวซอง
ของแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งกลับบ้านอีก นั่น <laughs> ไม่กิน
ทำ นะ
ตามแหล่งท่องเที่ยวด้านนอกอะเนาะ คนเยอะ
อาทิตย์ทอง
ตอนนี้
คุณตั๊กนะ
ถนน รถเริ่มติดแล้วครับ เป็นวันที่
ว่าครับ
ใกล้ที่จะปีใหม่ รถไหลบ่าเข้าตัวเมืองน่าน
เรามาก่อนเรากลับก่อน
<laughs>
อืม
ต่อไปกินข้าวซอยมานี่แหละ อร่อยด้วย บรรยากาศดีด้วย เพื่อนๆครับ คุณแดง คุณดารุณี เมื่อกี้ผมเห็นป้ายอยู่ตรงบ้าน เป็นชื่อบ้านด้วย ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของก็ได้ทราบว่าเพิ่งเปิดใช่ไหมครับ
ค่ะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่
เพิ่งเปิด
7 ธันวานี่เองค่ะ
ประทับใจมากเลย บรรยากาศ สวยงาม แล้วมา ช่วงเวลานี้กำลังเย็นๆ อากาศกำลังสบาย เดินดูภายนี้มีอะไรบ้างฮะ ถ้า FC ผมตามมานี่ ที่นี่เป็นยังไงบ้าง เจ้าของอธิบายเชิญชวนเองดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีเจ้า ตี้นี่เป๋นบ้านพักเล็กๆ นะเจ้า จื้อว่าเฮือนริมน่านเจ้า ก็มีห้องพักขนาดเล็ก เป๋นหลังเล็กๆ อยู่ประมาณสี่หลังเจ้า แล้วก็ภายในนี่เฮาก็ก่ำลังมีคาเฟ่นะเจ้า เป๋นกาแฟตี้กาแฟของเมืองน่านเฮานะเจ้า แล้วก็มีข้าวซอย น้ำเงี้ยวเจ้า แล้วในบรรยากาศตี้เป๋นของบ้านๆ เฮานะเจ้า ถ้ามาเมืองน่านแล้วจะใดก็ขอเรียนเจิญเด้อเจ้า มานั่งกิ๋นในสวน มากิ๋นกาแฟ มากิ๋นน้ำเงี้ยว มากิ๋นข้าวซอยตวยกั๋นนะเจ้า
อร่อยมากครับ ผมชิมแล้วอร่อยทุกเมนู ลูกชายนี่เด็กออทิสติกอะเนาะ อะไรไม่อร่อยเขาวางช้อนเลย
<laughs>
อยู่ตรงไหนครับที่นี่ ถ้ามานอกจากปักหมุดคำว่า
เฮือนริมน่าน
เฮือนริมน่านแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเขาอยากจะรู้โลเคชั่นว่าอยู่ประมาณตรงไหนของเมืองน่านฮะ
ค่ะ ก็ถ้านับจากวัดภูมินทร์น่ะนะคะ เราผ่านมาทางเรือนจำนะคะ ก็จะเจอสี่แยกไฟแดง พอสี่แยกไฟแดงแล้วเราตรงมาเลยค่ะ เฮือนริมน่านจะอยู่ซอยที่ 2 นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา มาจนสุดเลยค่ะ ของเราจะติดน้ำน่านค่ะ
จ้า
ค่ะ
ปักหมุดมานั่นแหละ ผมก็ปักหมุดมา มาถนนอาจจะเล็กๆ น้อยๆ หน่อยสำหรับคนกรุงเทพอะเนาะ ว่าบ้านเมืองของเมืองน่านก็เล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ว่าขับมาแล้วก็รู้สึกอบอุ่น ยิ่งพอเข้ามาตรงนี้เหมือนเปิดโลกสีเขียวเลย
เจ้า
<laughs> ครับ สมมติว่าถ้าเขาจะโทรมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ถามว่าเปิดไม่เปิดอะไรยังไง หลงทาง ค่ะ โทรมาเบอร์ไหนดีครับ
ค่ะ ช่วงเริ่มต้นนี่เฮือนฮิมน่านก็จะเปิดเฉพาะศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะเจ้า เปิด 7 โมงเกิ่งจนถึง 4 โมงแลงเด้อเจ้า
จ้า
ค่ะ <laughs> จะใดก็ขอเรียนเชิญเด้อเจ้า
ฮะ ฮะ เบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ 081-838-1534 เจ้า
มีเพจ มีช่องทางทางโลก
ค่ะ
ไซเบอร์ไหมครับ
เพจก็จะเป็นเฮือนริมน่านค่ะ
ฮะ
แล้วก็หรือว่าจะแอดไลน์ก็จะขึ้นว่าดารุณีโลลาดนะคะ
ครับ เชิญชวนครับเพื่อนๆ แวะเข้ามาไม่ผิดหวังจริงๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the
ประตู
วันนี้ได้เจอ FC ทั้งสองเลย
afternoon. We lay awake.
ดีใจ
เปลี่ยน ไม่ยอม
ไม่ยอมหยุดนิ่ง
โดนถอดรองเท้า
โอเค
no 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 no
อะไรลูก
โดนถอดรองเท้า
โอเคครับ เอาทำเลยลูกไม่ต้องบอกแม่ก็ได้
รัดเข็มขัด รัดเข็มขัด
ทำเลยครับ
รัดเข็มขัดเลยครับพ่อจะออกรถแล้ว
อะไรเรียกครับลูก มาลูกไป
ไม่หรอกเขาบอกว่าคุณแม่ยังไม่ได้ใส่
ลูกอ่ะ
คุณแม่ยังไม่ได้รัด
พัดแล้วพัดเอาน้ำมาลูกเดี๋ยวน้ำหก
No no no
เอามา
น้ำให้พ่อ
พ่อ
วางข้างล่าง มาลูกอ่ะเร็วๆ อ่ะเอาเข็มขัดลูกเอาเข็มขัด
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.